เคยได้ลูกค้าสูงสุดกี่คนต่อวันฮะ
สิบสาม
สิบสาม
สิบสามเคยชอบลูกค้าไหมครับ
หลงรัก
คือเอาตรงๆนะสามีเราก็เป็นลูกค้าเรามาก่อนอะ
อ๋อ
เออเราแต่งงานแล้วเวลาคนต่างชาติเขานึกถึงอะไรที่ไทยก็นึกถึงกะหรี่ก่อนเลย
อืม
มันเป็นอะไรที่ famous ในไทยมากอะ
อ่า
ใครเป็นคนคิดคอนเทนต์นี้คะพี่โดเหรอ
คำถาม
แค่
นี่ เฮ้ยมันมีน้ำออกมาวะ
น้ำลายพี่เอง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็น sex worker ถูกไหมฮะ
ใช่
ทำมากี่ปีแล้วครับ
ตั้งแต่สิบแปดตอนนี้ยี่สิบสาม
ห้าปี
ห้าปีทำงานแนวไหนมาบ้างฮะ
เคยทำเป็น พี อาร์ นั่งเล้าอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นแบบเซ็กเลยเอานั่นก็เคยทำนะเคยไปอยู่แล้วแหละ
ไม่เคยครับผม
ไม่เคย
จริงเหรอ
ไม่เคยผมไม่เคยไปผมก็ผมก็โดนไม่เคยไป
จริงเหรอ แต่ว่าตอนนี้ยุคสมัยแม่งเปลี่ยนไปแล้วอะเราต้องเป็นแบบออนไลน์แล้ว
มารับเอง
รับเองใช่ใช่
ฟรีแลนซ์ฟรีแลนซ์
โอเคมาข้อแรกครับก้าวเข้ามาในอาชีพนี้ได้อย่างไรครับ
อันนี้เอาเรื่องจริงเลยว่าเอาเรื่องจริงเลยไหม
ตอบได้ไหม
เอาเรื่องจริงเลยครับ
ได้แล้วไปว่าตอนเราอายุสิบแปดอะเราเป็นเด็กมหาลัยอะไรเงี้ยเรียนมหาลัยเอกชนที่นึงเพื่อนเขาก็ทำอะไรแบบนี้กันเยอะอะก็เลยแบบเออกูไปด้วยดิอะไรเงี้ย
อ๋อเพื่อนทำเยอะเหรอ
เพื่อนทำเยอะอันนี้บอกหมอแล้วน่าจะไม่ได้
ไม่ได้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 
ตอนแรกเราก็ไม่รู้หรอกแบบเห็นเพื่อนสะพายกระเป๋าอย่างเงี้ยเฮ้ยมึงทำอะไรวะมึงได้เงินเยอะอะไรเงี้ยเพื่อนก็เลยบอกเลยเออ
อ๋อ
เราก็เลยแบบไปด้วยดิอะไรเงี้ยเออก็เลยกลายเข้าวงการนี้
ขอถามนิดนึงนะว่าเข้าไปเป็นยังไงแรกๆอ่ะคนอย่างนี้ใช่ไหม
คือว่าเมื่อก่อนอ่ะมันจะเป็นแบบพี่รู้จักร้านนวดกระปุกปะ
อ่า
อ่ะพี่พี่คิดว่าพี่รู้จักแล้วกันอ่า
เออ เออเราเราเราไปเข้าแบบนั้นก่อนแล้วตอนนั้นคือเรายังไม่เคยมีอะไรกับผู้ชายเลยเว้ย
อ่า
ตอนที่เราอายุสิบแปดอ่ะ
อ๋อเอ้า
เออ พีคไหมจนมันแบบเออ
เออ ก็เท่ากับว่าเรามีเซ็กครั้งแรกลูกค้า
ครั้งแรกกับอืมเขาเป็นลูกค้าแต่ว่าเขาค่อนข้างโอเคอะอารมณ์ก็หล่อแหละเออเราก็เลยแบบสานสัมพันธ์กันต่อก็เลยไปเป็นแฟนกัน
อืม อ๋อ
ใช่แล้วก็เราเราก็เลิกไปพักนึงเลิกทำไปพอเลิกกับพี่เขาก็เลยกลับมาทำใหม่
แฟน
เคยเจอคนที่ยังบริสุทธิ์มาใช้บริการไหมครับ
ผู้ชาย
เคยเคยค่ะส่วนใหญ่จะเป็นช่วงอายุประมาณสิบแปดถึงยี่สิบห้าอะไรเงี้ยแต่ส่วนใหญ่เราไม่ชอบนะเขาแบบไม่เป็นงานเลยอะเออพูดแบบทำอะไรไม่เป็นเลยอะคือเราเราต้องเหนื่อยหน่อยก็โอเค up to you
เรา
เรื่องของเขาเงินเขา
อืมรู้สึกปลอดภัยบ้างไหมครับเวลาต้องทำงาน
เรื่องโลกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยปะ
เหมือนแบบ เรื่องโลกปลอดภัยไหม
ถ้าเรื่องโรคเหรอเราก็ safe ด้วยการใส่ถุงยางอยู่แล้วตัวเราเราก็จะไม่ no condom อยู่แล้วแล้วก็เราก็มีการตรวจเลือดของเราอยู่แล้วอันนี้ก็คือ
อ่า
safe ระดับหนึ่ง
ถ้าสมมุติว่าเราเจอลูกค้าจู่เล็กนะฮะ
อยู่เล็ก
แทบจะไม่มีความรู้สึกเลย
อือฮะ
เราต้องคางเพื่อเอาใจลูกค้าด้วยไหมคะ
แล้วใครถามวะ
อาจจะเป็นคนจู่เล็กถาม <laughs> เขาแบบกลัวไม่กล้าใช้ปัญหา
ผู้หญิงอะ
แต่เขาใช้คำว่าค้านะ
ผู้หญิงอ่า
ก็มันก็ต้องสร้าง feeling นิดนึงอ่ะเออก็อาจจะต้องมีบ้าง
ปลอมอย่างเงี้ยเหรอฮะแบบ
ประมาณนั้น
แสดงว่าจู่เล็กไม่รู้สึกจริง
มันมันแล้วแต่เขาอะแล้วแต่ทักษะ
อ๋
<laughs> แล้วแต่ skill ของลูกค้าอีกทีหนึ่งเออบางคนบางคนจู่เล็กก็ทำให้เรา happy ได้นะ
ถ้าเป็นเมนต้องหยุดงานไหมหรือว่าใช้วิธีอื่นแบบว่าไม่ให้เมนมาอย่างเงี้ย
ก็จริงๆเรามัน จริงๆมันมีวิธีก็คือยัดลูกเจี๊ยบ
คือยา
อ่าฮะ
มันคือแบบว่ามันจะเป็นผ้าอนามัยแบบสอดอ่ะมันจะเป็นฟองน้ำอ่ะเออแล้วเขาเลยใช้คำว่าลูกเจี๊ยบลองพี่ดูลอง
หืม
search ดิ
เราไว้ซับเลือดเหรอครับ
ใช่เอาไปซับเลือดแต่ส่วนตัวเราถ้าเราเป็นเมนเราจะไม่รับอยู่แล้ว
ผ้าอนามัย อ๋อเหมือนฟองน้ำแต่งหน้าเลยนี่
ใช่ <laughs> มันสกอตไบรท์อ่ะเออ
เออ ยัดไว้ข้างในลึกๆอย่างเงี้ยเหรอ
เออยัดเข้าไปในจิ๋มเลย
คือคือมีคนทำจริงๆใช่ไหม
มีใช่มีคนทำจริงๆแต่ว่ามันไม่เจ็บนะไม่เจ็บไม่เจ็บ
แล้วอื้อหือ ไม่เจ็บเหรอ
เอาแล้วอย่างอย่างเราทำไหม
เราไม่เคยทำเพราะว่าเราเราไม่กล้ารับตอนเราเป็นประจำเดือนอ่ะคือมันดีๆยังไม่รู้
อืม อันนี้คือความรู้ใหม่เลยโด
ใหม่สับใหม่ด้วย
ก็ระวังนะเวลาแบบไปอย่างเงี้ย
ศัพท์ใหม่ ไม่ไปไม่ไป
<laughs> เราเล่นเราเล่น
เคยชอบลูกค้าไหมครับ
หลงรัก
คือเอาตรงๆนะสามีเราก็เป็นลูกค้าเรามาก่อนอ่ะ
อ๋อ
เออเราแต่งงานแล้วกับคนเกาหลี
อ๋อ
ใช่ใช่บางคนก็หล่อนะหล่อแบบเฮ้ยเอาแบบเอาแบบหยาบเลยนะดารายังเคยมาเที่ยวเลย
ก็ต้องมีบ้างมีชอบบ้าง
มีเยอะเลย
เวลาไม่มีอารมณ์เลยแต่ต้องทำงานจะบิ้วอารมณ์ตัวเองยังไงฮะ
ถ้าเราไม่มีอารมณ์แบบนั้นเลยสมมติว่าวันนี้เราทะเลาะกับแฟนมาเราจะไม่ทำเราจะไม่ทำงานเออว่าทำไม่ได้อ่ะมันแบบ เราขี้เหวี่ยงอ่ะ
เวลาโดนโกงทำอะไรได้บ้างฮะ
ทำอะไรไม่ได้เลย
เพราะว่า
หนึ่งคือเรารับเองเราไม่มีแบบเอเจนซี่เราไม่มีสังกัดอะไรเงี้ยก็อาจจะแบบว่า
อ่ะ
save ตัวเองนิดนึงแต่ว่ามันน้อยมากอย่างเรารับงานมาห้าปีอะเราเคยเจอเมื่อวานอะคนเดียวเคสเมื่อวานคนเดียว
เพิ่งเมื่อวานเนี่ย
จริงคือว่าเมื่อวานอะแอปโอนเงินมันล่ม
อ๋อ
ของเราก็ล่มเขาก็ล่มแล้วค่อยไปกดที่อะไรเงี้ยพอไปกดแม่งขับรถหนีออกไปเลย
อืม
<laughs> เออประมาณนั้นค่ะ
ไอเชี่ยแย่ว่ะ
แย่
แล้วก็ทำอะไรไม่ได้มีมัดจำอะไรอย่างงี้ป่ะ
แย่แย่ ถ้ามีมันก็ดีแต่ว่าในมองมันในมุมลูกค้าถ้าแบบว่าพอมาจำปุ๊บเอาอีนี่โกงหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยเออเขาจะไม่ค่อย
อ๋อใช่ใช่
จะไม่ค่อยกล้าโอนให้เราก็เลยไม่ไม่มีส่วนมากก็คือโอนโอนก็เท่ากับโกงอ่ะ
อืม
เคยได้ลูกค้าสูงสุดกี่คนต่อวันฮะ
สิบสาม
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 สิบสามนี่ตั้งแต่กี่โมงครับผม
ตั้งแต่เที่ยงถึงตีสาม
ก็ตกชั่วโมงละคนประมาณ
เออประมาณนั้นค่ะ
อันนี้อันนี้ตอนทำที่ไหนฮะที่ร้านหรือว่า
ฟรีแลนซ์หรือว่ามีสังกัด
เออทำเองรับเอง
ทำเองอ๋อ
เท่ากับว่ารับเองก็ได้เยอะกว่า
เยอะกว่าสิอย่างถ้าเป็นกับพวกสังกัดอย่างเงี้ยเขาจะหักด้วยเจ็ดสิบสามสิบบางที่ก็ห้าสิบห้าสิบเลย
เคยโดนแขกทำร้ายไหมครับ
ส่วนตัวเราไม่เคยค่ะแต่ก็ไม่อยากโดนด้วย
มีไหมมีลูกค้าซาดิสอะไรอย่างงี้ไหม
<laughs> เคยจะมีแต่พวกเจอแบบพวกพวกอับยามาอะไรเงี้ย
อับยา
เออแต่ว่าไม่เขาไม่ได้แบดขนาดนั้นก็แค่แบบจะเสร็จยากนิดนึงพวกแบบ ยายาเสพติดอ่ะเออแต่มันไม่ดีนะมันจะทำให้แบบว่าไม่เสร็จแล้วก็จะหงุดหงิดด้วยมาแบบดีๆดีกว่า
รายได้เท่าไหร่ต่อเดือนครับ
เฉลี่ยเท่าไหร่ครับประมาณ
ถ้าอะไรอย่างเรารับเองตอนนี้ก็เบาๆอ่ะวันละสามสี่พันพอ
ก็เดือนละสามสี่หมื่น
อ่าใช่ประมาณนั้นแต่ว่าคนอื่นเขาอาจจะเยอะกว่านี้แต่เราเราไหวแค่นี้
อืม
อันนี้ผมถามส่วนตัวทำมาห้าปีเนี่ยผ่านช่วงแบบทำเยอะๆมาแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วช่วงนี้ก็เป็นเหมือนช่วงแบบขาลงแบบ
เออใช่ ประมาณว่าเหนื่อยแล้วอยากอยากไปแล้วไม่อยากทำตรงนี้แล้วอืม
อ๋อ
ช่วงปีแรกๆนี่ไฟแรงมากเลยมาเป็นยี่สิบคนก็รับไหวอะไรประมาณเนี้ยแต่ตอนนี้ไม่แล้วอะ
มีความสุขไหมครับ
ตอนแรกๆก็ไม่แต่ว่าด้วยเงินไง
ไม่เหรอ
เงิน
ทำเพราะว่าเงินอย่างเดียวใช่ไหม
เราเห็นเงินแล้วแบบ เออใช่แต่ว่าเรา
ไม่ได้ทำเพราะว่าชอบมีเซ็กอะไรอย่างงี้ไม่ใช่ใช่ไหมครับ
ก็ส่วนหนึ่งแต่ว่ามันน้อยคนที่จะแบบว่าจะคลิกกับเราอะเรื่องเซ็กเรื่องอะไรเงี้ย
ส่วนหนึ่งด้วย
อืม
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 อย่างนี้ก็แสดงว่ามองตัวเองไว้แล้วใช่ไหมว่าแบบจะลาวงการตอนไหนอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะใช่ก็อาจจะเร็วๆนี้
เร็วๆนี้
เพราะว่าทำตอนนี้เริ่มแบบเริ่มมีธุรกิจส่วนตัวแล้วอะไรอย่างงี้
อาชีพนี้มีแฟนได้ไหมครับ
ก็เราก็มีนะ
เออ
อ่า
เออ
มีได้
มันคนละเรื่องกันอะเรื่องงานก็เรื่องงาน
อยากให้ถูกกฎหมายในไทยไหมครับ
โอ้โหโคตรอยากเลยค่ะ
หรือมีอะไรอยากบอกรัฐบาลอะไรอย่างนี้ไหม
โอ้ยบอกได้เหรอพูดได้เหรอก็อยากอยากแบบมันจริงๆอ่ะมันต้องยอมรับได้แล้วว่าว่าแบบเวลาคนต่างชาติเขานึกถึงอะไรที่ไทยก็นึกถึงกะหรี่ก่อนเลย
อืม
มันเป็นอะไรที่เฟมัสในไทยมากอ่ะ
อืม อ่า
เออควรทำให้มันถูกกฎหมายได้แล้วค่ะอย่างส่วนตัวใช่ไหมเราอยากขอสินเชื่อกู้ซื้อบ้านกู้ซื้อรถอะไรเงี้ยเออรายได้เราอย่างเงี้ยขนาดเนี้ยมันไปได้อยู่แล้วแต่ว่ามันอาชีพแบบนี้มันยากใช่ขนาด
ช้า
อืม
เป็นแม่ค้าออนไลน์ยังยากเลย
อ๋อ
ด้วยความที่ว่ามันไม่ไม่มั่นคงไงในสายตาของสถาบันการเงิน
เคยมีผู้หญิงไหมครับแบบผู้หญิงมาขอใช้บริการอะไรเงี้ย
ผู้หญิงเคยเจอแต่แบบว่าเป็นทอมไปเลยอะค่ะที่แบบแต่งผู้ชายอะไรอย่างงี้ไปเลยใช่แต่ถ้าเป็นเลสเบี้ยนเงี้ยไม่เคย
ผู้ชายเลยใช่ไหมอ๋อ
มีเซ็กกับคนที่ไม่ได้รักมันรู้สึกแบบไหนเหรอคะ
สำหรับเรามันเป็น challenge อะ
อ่
challenge
ว่าแบบ
า
เอ้ยสมมติว่าผู้ชายคนนี้มาเราต้องทำไงให้เขาเสร็จไป
ก็ให้มันแบบท้าท้าทายเราหน่อย
ใช่ใช่ใช่
คำถามสุดท้ายในนี้ครับทำไมต้องพันห้าครับ
ทำไมต้องพันห้าหรอ
yes
ถ้าบอกว่าสามพันจะซื้อปะล่ะ
อ่า
เออด้วยตอนนี้อะไรก็ปิดอ่าออกนอกก็ปิดอะไรก็ปิดคือเราก็รายได้ลดลงพี่ที่เขามาใช้บริการรายได้ก็ลดลงมันจะทำไงให้เราอยู่รอดอ่ะ
การแข่งขันสูงไหมครับ
มากสมมติว่าเราบอกว่าไปสามพันคุณก็มาไม่ได้
อ๋อ
ก็คือ rate เนี้ยแม่งคือ
เออ
rate คนไทยแล้วแหละ
ใช่ใช่ใช่ค่ะจริงๆหนูคิดว่าอาชีพแบบเนี้ยมันไม่ทุกคนอ่ะเขาไม่มาได้มาทำเพราะความลำบากหรอกบางคนก็ใช้เงินเยอะใช้เงินฟุ่มเฟือยอะไรเงี้ย
เออ อืม
ก็คิดนิดนึงเก็บเงินด้วยอะไรเงี้ย
อ่า
ใช่ค่ะหาเงินง่ายมันก็ใช้ง่าย
คนที่รับงานนะฮะมีเยอะไหม
ในตอนนี้มันมีเว็บไซต์หนึ่งมันจะเป็นเว็บไซต์หนึ่งมีประมาณสองพัน
แบบเรา อืม
ก็คือเยอะเยอะอะโด
เออเยอะอะเยอะอะคือว่าพี่จะไป search โซนไหนของกรุงเทพไม่มีหมดเลยอะ
มีแบบว่าทับทางไหมฮะหรือเฮ้ยมาใหม่อะไรอย่างเงี้ย
ทับทาง เราไม่เคยเจอนะแต่อาจจะมีก็ได้
มันไม่ได้ไปยืนนี่โดมันในเน็ตอะ
เอาในเน็ตใช่ไหม
เออมันไม่ได้ไปยืนว่าตรงเนี้ยเอ้ยมึงมาใหม่นี่
ชีพ
<laughs> มันไม่ใช่แบบนั้นเออขอบคุณมากเลยครับขอบคุณ
อันนี้เสากูอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
วันนี้
มาก
ค่ะ
ขอบคุณสำหรับความรู้นะฮะโอเคไว้เจอกันโอกาสหน้าครับมีอะไรเดี๋ยวเรียกใช้งาน
โอเคค่ะ ได้ขอบคุณค่ะจ้า
<laughs> ขอบคุณมากครับ